อ่ะ
สวัสดีครับคุณบาสครับสวัสดีครับอืม
คุณโอสวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยฮะคุณโอทานเลยผมสั่งอาหารเผื่อไว้แล้วครับผม
ครับคุณบาสมาทานอาหารร้านหรูอย่างนี้ครับ
ครับ
ไปทำอะไรมาครับถูกลอตเตอรี่มาเปล่า
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นคุณโอยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกครับเลยว่าจะพาคุณโอมาเลี้ยงนิดหน่อยครับคุณโอจำได้ไหมฮะวันที่คุณโอบอกกับผมไว้ว่าเวลาจะลงทุน
ครับ ครับ
naliga เนี่ยให้ลงทุนแบบว่าแบรนด์ที่สามารถปล่อยได้เร็วตลาดต้องการ
อืม ครับ
ล่าสุดที่ผมไปซื้อ naliga จากคุณโอมาเนี่ย3 เดือนที่แล้ว
ครับผมครับครับ
เมื่อวานนี้ผมเพิ่งปล่อยไปกำไรมา20,000เนี่ยคุณโอ
ครับผม
วันนี้ก็เลยว่าจะพาคุณโอเนี่ยมาเลี้ยงขอบคุณซะหน่อยครับ
ยินดีด้วยครับคุณบาสแต่ถ้า
ครับ
naliga รุ่นนั้นนะคุณบาสมาปล่อยผมที่ร้านเนี่ยผมให้กำไรได้มากกว่านั้นอีก3-4
ครับ
หมื่น
ครับผม
มั่นใจได้ครับผมตอนนี้ราคามันขึ้นคุณบาส
คือ เอ้าผมก็ศึกษาตลาดแล้วไงครับแล้วก็ไปขายร้านที่เชื่อถือได้นะฮะก็ร้านก็รู้จักกันเอง
ครับ ครับ
ทำไมผมขายได้กำไรน้อยกว่าที่คุณโอปล่อยอะครับ
อ๋อครับก็ก่อนจริงๆแล้วผมลืมบอกคุณบาสครับ
ครับ
ทุกครั้งคุณบาสก่อนจะขายเนี่ยโทรมาถามผมก่อนนะครับควรศึกษาราคาตลาดไม่พอนะครับควรปรึกษาจากราคาที่ร้านค้าจะรับซื้อคืนด้วย
ครับ
นะครับอาจจะได้กำไรมากกว่านี้อีก
โอ้โห อย่างนั้นแสดงว่าวันนี้ผมตั้งใจจะมาเลี้ยงขอบคุณคุณโอกลายเป็นว่าผมมาเลี้ยง
ครับ
ส่งความโง่ของผมใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่โง่หรอกครับแค่ต้องเช็คราคาก่อนขายด้วย
คุณโอครับอย่างนี้กินเลยครับกินให้มันหมดเลยครับไหนๆผมก็โง่แล้วครับ
<laughs> เลี้ยงส่งนะครับเราเรียกเลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่งความโง่ครับผมคุณโอ อืม การที่ได้กำไรมากหน่อยกลับไปกำไรนิดเดียว